กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทางนี้มีรักปลูกผักกินเอง ณ บริเวณบ้านพักข้าราชการที่ว่าการอำเภอวังน้อย ภายใต้คอนเซปต์สวนสี่ภาค รวมผักสวนครัวกว่า ยี่สิบสอง ชนิด เช่น ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว ผักชีฝรั่ง และมะเขือเทศ เป็นต้น กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดย นางสาวโสภาภรณ์ วิเศษพงศ์ พัฒนาการอำเภอวังน้อย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอวังน้อย ซึ่งได้รับเกียรติจากนายธีรเมธ เทพวิชัยศิลปกุล นายอำเภอวังน้อย หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานราชการ เครือข่ายองค์กรสตรี ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณบ้านพักข้าราชการอำเภอวังน้อย ให้เป็นแหล่งสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เกิดพลังความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เน้นการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี